สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยวดูที่เทก่อน ว่าจะเอารถเท <laughs> เอาลูกรังเทคืนครับ เพราะว่ามันไม่ได้เทครับ ก็ใส่รถไว้มันหนักรถ แหย่เข้าตรงนี้ได้อยู่มั้ง ไป ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ขอสักคลิปสองคลิปก็พอแล้วครับ แฮงก์หนักครับ โอ้โห รถก็รกนะครับ <laughs> รกหน่อย โอ้โห สภาพรถดูบ่ได้เลย ชาร์จแบตหน่อยครับ สตาร์ทไม่ติด ต้องเอารถไถพ่วงเอา โอ้ ของเต็มรถเลยไหม ออกได้ไหมเนี่ย เฮ้อ ไม่รู้จะออกได้ไหมครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ติดขามากเลยอะ ขับไม่เป็นเลย โอ้แรงจัดเว้ย เบามากเลยคันเร่งอ่ะ เดี๋ยวเบิร์นยางครับ แรงจัดอะ เดี๋ยวให้ดูรอบครับ อันนี้ผมเร่งคันเร่งเอาไว้นะ อันนี้คือตั้งเอาไว้ดูที่ตั้งรอบ อันนี้คือผมไปตั้งไว้ประมาณ600เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันสุดนะครับ สุดมันได้แค่นี้ดูเราเหยียบคันเร่งนะ ดูปั๊มมันสู้ครับดูปั๊มมันสู้ แต่ตั้งไว้ ประมาณนี้ก็พอช่างโหมดแกไม่ให้เบิ้ล แกบอกว่าเบิ้ลอยู่กับที่มันมีโอกาสไส้แตกครับ เพราะว่ารถผมมัน ทำมันรอบมันจัดแล้วมันแรง รถผมมันแรงจัดครับเบิ้ลอยู่กับที่เดี๋ยวไส้แตก ไส้ทะลักงานเข้าเลย แกว่าขับดีกว่าอย่าเบิ้ล ถ้ารถเดิมๆอ่ะเบิ้ลได้ครับแต่รถผมมันรถทำมาครับมันเบิ้ลไม่ได้ถ้าเบิ้ลก็มีโอกาสไส้ทะลักครับ แต่ผมจะเบิ้ลให้ท่านผู้ชมฟังเสียงครับ สุดจัดเดี๋ยวปิดแอร์ไว้ครับเพราะว่าจะชาร์จแบตครับ อันนี้ก็ใบพัดใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะครับพรุ่งนี้แหละ ฟังเสียงว่ะ หวานเจี๊ยบอ่ะโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับ เสียง อย่างกับรถเกี่ยว เสียงเครื่องนิ่มมากครับ นิ่มจัดเลย เดี๋ยวถ้าไปแถวสุรินทร์เดี๋ยวจะไปขับ TF08 นะครับ ได้ข่าวว่าช่างโมดบอกว่า แรงจัดท่ออินเตอร์ระเบิดเลย อันนี้ของผมมันโบเล็กกว่า TF นะน่าจะใช่เลยแต่ว่าใบเยอะกว่า เอ้ยหรือว่าใบเท่ากันใบเท่ากันครับแต่ TF มันใบซ้อน
ก็เริ่ม มานะครับฝนอย่าเพิ่งมา
ทีมงาน โคตรแรงอะครับไม่เป็นเลย ดูอะผมถอยแล้วผมปล่อยคลัตช์ไม่ทันอะรอบมันมาเร็วเกิน
แรงเกิน
แต่แกไม่ให้เบิ้ลตอนจอด เดี๋ยวไส้ทะลัก
เออ
<laughs> รอบมันไปเยอะไง รอบจมเลยอะที่เนี้ย
ทำไมไม่ให้เขาลด
ฮะเออมัน ก็ให้มันแบบนี้แหละมันขับสบาย แต่เราไม่ได้เหยียบถึงรอบจมหรอก
จมว่าระเบิดเลย
ระเบิดตึ๊ช โอ้โหดูครับ คนหิว2021ครับ <laughs>